ทุกคน เราได้สิ่งนี้มาด้วยนะ ทุกคนมีหรือยังคะ สิ่งนี้ทุกคนมีหรือยัง มันเป็นของที่ต้องมีนะ หนูยังไม่ได้แกะเลย มาแกะไปพร้อมๆกันมา แกะยังไง น้องเสื้อชมพูน่ารักแม้ ใครใส่เสื้อสีชมพูนะ หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึง มีคนถามว่าทำไมถึงให้หนูใส่เสื้อสีชมพูใช่ปะหนูก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าทำไมเขาถึงให้หนูใส่เสื้อสีชมพู มันคงแบบเป็น position แหละ เดาเอา ได้สิ่งนี้มาหนึ่งอัน ให้ทายใคร เป็นน้องสาว คนสวยจาก CGM48 หนูชอบน้องเขานะ น้องเขาน่ารักมากเลย หนูแอบดูน้องคลิปเต้นน้องเขาอยู่ หนูเป็น FC เรามาเริ่มที่ปกแรกเลยนะคะ สวยทุกคนนะคะผม บอกเลยว่า เป๊ะปัง สวยว่ะ โอ้โห สวยมาก สวยว่ะ สวยว่ะ โอ้ my god สวยอ่ะ ปัง อ๋อ เพิ่งรู้ว่าโล่นี้เรียงลำดับขนาดด้วยเหรอเนี่ย อุ้ย เขามีบอกตรงนี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้ แล้วหนูเขียน หนูทำอะไรไปอ่ะ หนูทำอะไรอ่ะ อุ้ย ของพี่เนยน่ารักอ่ะ ดูดิ ความคิด อุ้ย ซีนอารมณ์ว่ะ เฮ้ย โห รูปนี้โคตรเท่อะ ดูดิ โคตรเท่เลย ใครเห็นรูปนี้แล้วบ้าง โคตรเท่ โห อย่างเท่อะ ทุกคน ใครเห็นรูปนี้นะ หนูแอบอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ไม่รู้คนเห็นไหม แอบอยู่เนี่ย ข้างๆ ไป ขี้ดูนะ อุ๊ย โมเมนต์หรือเปล่า โมเมนต์โมใจ เฮ้ย อย่าไปบอกใคร สวยมาก ผมว่า มันเกินไปนะครับ สวยอะไรอ่ะ สวยอะไรคะขนาดนั้นขนาดนั้นนะคะพี่สาว ปังว่ะ โหแต่ละคนเฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย โหโมบายนี่สวยไม่ไหวอ่ะ สวยไม่ไหวสวยสะบัด สวยสะบัดเลยอะทุกคน วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ อย่างฉันที่เธอ โหพี่น้ำหนึ่งแม่งเปรี้ยวว่ะ เปรี้ยวซ่าจัดๆอะ สุดยอด เอาไปเลย ใจหนูเอาไปเลยครับ พี่ตาหวานสวยว่ะ ทำไมเขาสวยกันทุกคนเลยวะเนี่ย จริงด้วย โอ้ปังโหจีจี้สวยมาก สวย สวยอะ อุ๊ยเพิ่งเห็นอันนี้ทำไมหน้าหนูมันจิมูอย่างนั้นน่ะหน้ามันแบบ ยิ้มยิ้มยิ้มอะไรไม่ปรึกษาเพื่อน เฮ้ยยิ้มอะไรอะ ทำหน้าอะไรของเธออะ เธอทำหน้าอะไรของเธองง หนูทุกคนดูหน้าหนูดิ มันเป็นแบบ งงว่ะ แล้วไม่มีใครยิ้มสุดเท่าหนูบอกเลยยิ้มเบอร์10อันนั้น ยิ้มอะไรจ๊ะ ยิ้มอะไรคนเดียวตรงนั้น ทุกคนรู้ไหมว่าคนนี้ใครคนเนี้ยที่หันหลังอยู่เนี่ยหนูนะหนูนะ โอ้ย ปังว่ะ โห น้องคนนี้เขาปังนะคะ คู่ควร นะ อวยป่ะอวยป่ะไส้แตก อุ้ย อุ้ยหล่ออ่ะ อุ้ยหล่อ หล่อจัง เฮ้ยโมเมนต์ปะเนี่ย เฮ้ยกดอะไรอะกดอะไรใครเนี่ย กดอะไร เฮ้ยทำไมหนูมันแบวอย่างนั้นนะเอาเนี้ย แบวอะไรอ่ะ เฮ้ยเท่จังอะครับ น้องเขามันเท่จังเลยครับ เหงาเหมือนฉันโอ้ เหงาเหมือนฉันบ้างไหม อุ้ย ถู ปังว่ะไอเด็กสองคนนี้มันปังว่ะ ให้หน่อยให้เขาหน่อยอุ้ยน่ารักอ่ะเอาดิ น่ารักจัง ชี้นกชี้ไหน สุดยอดเลย อุ๊ยเด็กสาวอ่ะโอ้ย ให้พี่ยังให้ฟัง ไอ้ฟางเขียนซึ้งมากอะซึ้งมากอะทุกคน เขาบอกว่าความผิดหวังเนี่ยมันไม่ใช่อุปสรรคเดียวในชีวิตยังมีอีกหลายสิ่งที่เราต้องเผชิญ เปรี้ยวว่ะ ถึงแม้จะไม่ได้อันดับตามที่หวังไว้อย่างน้อยก็เป็นประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้ขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับมากๆแค่1-2ข้อความ ที่หนูได้รับ พักก่อน